กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่านทุกคนครับ FC ครับมื้อนี้พ่อไสวมาแวะกิน ของกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวข้างทางครับ FC ครับคือตรงนี้เพิ่นก็ เปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับอาหารอร่อยครับ FC ก๋วยเตี๋ยวแซ่บนะครับเนาะอยู่ของเพิ่นเพิ่นจะเปิดอยู่ข้างทาง FC ผ่านไปผ่านมา ก็อย่าลืมนะครับเริ่มมาแวะกินนำเพิ่นนะครับใน FC ครับแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวมีโชคพร้อมครับ FC ครับ คืออยู่นี่นะครับเนาะเพิ่นได้งวดที่แล้วเพิ่นก็ได้นะครับมา FC ถือนะครับ FC ครับก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางทางครับ FC ครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะ แต่ว่าเฮาก็แวะไปแวะมาตั้งแต่เฮาก็ต้องกินข้าวอยู่แล้วแวะมากินข้าวพร้อมครับอาจจะมีตัวเลขแถมให้กับไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเมืองนะครับเด้อก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเด้อ FC ครับ อันยังก็บ่ได้สนับสนุนเนาะครับเนาะก็เฮาสิไปฟังจากปากเจ้ร้าน ขายก๋วยเตี๋ยวครับ FC ครับ ว่าสิ ได้เลข อีหยังว่าสิมีแนวทางหยังนะครับเนาะหลังจากกินก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยแล้วครับ FC ครับ ตรงนี้คือเพิ่น จุดธูปขอโชคขอลาภนะครับเด้อ FC ขอโชคขอลาภไว้นะครับเนาะเพิ่นมาขอตรงนี้เพิ่นว่า งวดที่แล้วกะได้นะครับ FC ครับไปบาดสิพาเข้าไป ฟังจากปากเจเนาะครับเนาะเพิ่น ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเฮาก็กินก๋วยเตี๋ยวกินไปนำเบาโลหัวมวลไปนำคุยกันไปนำครับ FC ครับมื้อนี้มีโอกาสมาแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะสิได้สั่งกาแฟ เอา
เดี๋ยวสัมภาษณ์กับให้กิน
อืม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจ้ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณพี่หยังเนาะค่ะนี่ชื่อว่าจั่งใดค่ะ
ชื่อพรจ้า
พี่พรเนาะค่ะ
อืม
จ้า
เนาะ
อืม
ยินข่าวว่ามีโชคตลอด
ชื่อพร ก็ พอได้อยู่ค่ะ
อืมโอ
มาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
้
จ้า
อยู่ข้างทาง
อืม อืม
ค่ะ
เป็นจั่งใดค่ะตัวเลขเป็นความฝันบ่ค่ะ
ส่วนมากบ่แม่นความฝันเดะค่ะ เป็นคล้ายคล้ายว่ามี อั่น สิถูกโฉลกกับที่หรือว่า ไอ้
อ๋อ
อยู่หรือเปล่า เป็นภูมินะ เขาฮ้องว่าหยังนะ
อืมอืมอยู่
โอ้ภูมิที่ค่ะ
แบบเพิ่น แล้วก็สิมี อั่น คนเร่ร่อนคล้ายคล้ายว่า บ่แม่น สิว่าเชิงเร่ร่อนก็บ่แม่นเนาะ
อืม
ครับ
เพิ่นก็ถีบจักรยาน
ค่ะ
อ่า
เข็นจักรยานไปจักรยานมาก็เห็นเพิ่นตลอด
อ๋อเพิ่นมาออก
อื
หั้นนะ
กำลังบ่ครับ
ม
เพื่อนขายของ
เพิ่นออก
เพิ่น บ่เพิ่น
บ่ผู้เพิ่นนั่นน่ะผู้เพิ่นปั่นจักรยานน่ะเพิ่นออกกำลังกายบ่
คล้ายๆว่า
บ่เพิ่นว่า มีคนบอกเพิ่นสั่งให้เพิ่นไปหั้นไปนี่จั่งซี้นะ
อ๋ออ๋อ
โอ
เห็นเพิ่นตลอด
้
เพิ่นอยู่นี่อยู่ใกล้ใกล้นี่ล่ะ
อืมอืม อืม
ครับ
เห็นเพิ่นตลอดแล้วบัดนี้
อืม
อั่น มีหยังก็ให้เพิ่นเนาะ
ครับ
แต่ก่อนที่บ่ได้มาเปิดร้านนะ
เออๆๆ
ก็
ครับ
อ๋อ
คล้ายคล้ายว่าคุ้นเคยกัน
อ๋อๆๆ
มา
ค่ะ
เลาก็มาเลยมื้อนั้นเลามาขอกินน้ำ
อืม อ
เออื
ม
ร้อนแดดเลาเลยมาขอกินน้ำก็เลยว่า เอาน้ำให้เพิ่นกิน
อืม
เพิ่นก็นั่งอยู่พู้นล่ะ แต่ว่าหากเพิ่นบ่นั่งโต๊ะเก้าอี้เราหั้นนะ
อืม
อ๋อ
อืมนั่งอยู่กับพื้น
เพิ่นก็นั่ง จ้า นั่งอยู่กับพื้น
อืมๆๆ
ก็เลยว่า ได้ อั่น ลูกหลานอยากรวย ลูกหลานขอแหน่ก็ว่าจั่งซี้เนาะ
เออ
โอ๊ย อย่าเอารวยเนาะ
อืม
เพิ่นละว่าจั่งซี้
เออ
เอา
เออ
เออ
พอมีพอกินนี่ล่ะ เพิ่นก็ว่าจั่งซี้
อืม
เพิ่นก็เลย
อืม
อั่น เลยเอาปากกามาให้เพิ่นเขียนให้
เออ
เพิ่นเว้า แต่ว่ายามเพิ่นเว้านั่น เพิ่นมีพระอยู่ในปาก
เพิ่นอมพระไว้
อ๋อ
แม่นเพิ่นอมพระไว้พร้อมแล้วก็เว้า
พร้อม
อ๋อ
มันสิเป็นภาษาขอมหรือภาษาหยังบ่รู้ที่เพิ่นเว้าหั้นนะ
โอ้
เพิ่นสวดคาถา
แม่น เพิ่นก็เว้า เพิ่นก็หัวไปจั่งซี้นะ แล้วเพิ่นก็เขียน
ค่ะ
อืม
งวดนั้น ก็9229เลาก็ให้ตัวเดียวหั้นแหละ
โอ้
โอ้ถูกบ่ค่ะงวดนั้น
โถๆๆๆ
ก็ออก ก็ถูกอยู่เดะ แต่ว่า
92 เนาะ
อืม
แม่น ก็
อืม
นั่นแหละ
ป๊าดคันว่า
อืม
เพิ่นป่วยเพิ่นก็บอกเลขถูกอยู่ เพิ่นส่งคนป่วยจั่งซี้บ่ค่ะหรือ
เลาก็เว้ารู้เรื่องอยู่เดะ
อืม
เลาก็เว้ารู้เรื่อง
อืม
อิหยังเลาก็เว้ารู้เรื่องอยู่เดะ
อืม
แต่ว่าเลา คล้ายคล้ายว่า
ก็
แบบมีคนสั่งเพิ่นจั่งซี้นะว่าซั้น
อ๋
มีคนสั่งเพิ่น
โอ้เพิ่นจิต
อก็
ไปเพิ่นก็
สัมผัส
อ๋อ
แม่น ประมาณนั้น
เพิ่นมีเซนส์เว้าง่ายๆ
อือๆ อืมอืม
แต่ว่าเพิ่นก็ ปั่นจักรยานไปจักรยานมาอยู่แถวนี้ล่ะ
จ้า แถวแถวนี้ล่ะ
อืม
มื้อนี้บ่เห็นเนาะ
บ้านเพิ่นอยู่นี่ อยู่ใกล้ใกล้นี่จ้ะบ้าน
โอ้บ้านเพิ่นอยู่ใกล้นี่บ่ก็จะได้ตามเอ
บ้านเพิ่นอยู่ใกล้ใกล้
เพิ่นมีเซนส์
อติอืมๆได้ตามไปหาเพิ่นเออลองเบิ่งนะ
นี่ล่ะ จ้ะ
เพิ่นเที่ยวมาบอกงวดนี้
ครับ อืม
งวดนี้เพิ่นยังบ่มา
โอ้ยังบ่มาติ
งวดบ่หันเพิ่นบอกบ่ค่ะ
งวดว่างหั้นเพิ่นก็บอก72
อืม
เพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นก็เขียนนั่นล่ะ เอาปากกาให้เพิ่นเขียนเพิ่นก็บอก
อ๋อบ่การ เขียนให้เบิ่งอีกอืม
จ้ะ
72
อืม
จ้ะ
อืม
บาดนี้ถูกบ่ค่ะ
อืม
ก็แต่คือซื้อรถเนาะก็ถูก แต่ว่างวดนี้ก็เลยตาม
ซื้อ
สิตามอีกอยู่ค่ะ
อ๋อตามอีก
โอ้สิตามตัวนี้ล่ะ 72
จ้ะ จ้ะสิตาม
อืม
ซื้อขึ้นซื้อลง
ตัวนี้ล่ะ
อืม
จ้า ซื้อขึ้นซื้อลงเป็นแนวทางหั้นล่ะ
ครับ ครับอืมครับอืม
<chuckles>
เจ้เพิ่นก็เลยมีโชคมีลาภ
อืม อืม
ตลอด คือได้ยินข่าวว่าไปจุดธูปอยู่หน้าร้านอยู่โพนว่าซั่น
จ้ะ งวดเมื่อกี้นี่ล่ะ วันที่ 1 กรกฎาเนาะ
โอ้เข้าบ่เลขธูป
อ๋อ
ก็ได้ 872
872อ้าวตัวเดียวกับเพิ่นบอกอีก
แม่น
อ๋อ
ก็ตัวเดียวกับเพิ่นบอก
อืม
แต่ว่า
ก็
งวดนี้สิตาม
งวดนี้ก็เลยว่าสิตาม
แต่ว่ากับ
แต่ว่า
อืมตามตัวเก่านี่อีก
จ้ะ
27 28
ถูกมาจักงวดล่ะค่ะนี่
จ้ะ ก็สองงวดนี่ล่ะค่ะ
สองงวดแล้ว
จ้ะ
สองงวดแล้ว
อืม
แล้วเพิ่นไปให้เลขผู้ใดคือว่าได้เงินเป็นแสน
คนอยู่ในบ้านนี่ล่ะค่ะ
อื
คนอยู่ในบ้าน
ป๊า
ม
ดไปบอกเลขเขาถูกเป็นแสนเลยบ่
เพิ่นก็บ่ได้เอาหยังเดะ เพิ่นก็สิเอาเงินแล้วก็บ่บ่
เออ
แล้วว่าหาลูกหลานได้ลูกหลานสิเอาให้
อืม
เพิ่นว่าบ่บ่บ่
อืม
เพิ่นก็ว่าบ่เอาบ่เอา
อืม
โอ้เพิ่นบ่เอาฮอดเงินเอาคือ
บ่บ่เอาหยัง
อืม
ดีแท้
อืม
บ่เอาหยังเลย
เอามาแวะซิมก๋วยเตี๋ยวได้
แฮ่งว่าเพิ่นเป็นคนปกติเราดีๆอยู่
จ้ะ
ค่ะ
เออแต่ว่าคนคันผู้บ่มองทางอื่นก็สิว่าเพิ่นเป็นบ่สมประกอบ
บ้า จ้ะ
อืมแต่ว่าผู้เราประสมผัสทุกมื้อนี้
อืม เพิ่นมีเซนส์เว้าง่ายๆ
รู้ว่าเป็นคนดี
แม่น
เพิ่นสิมีเซนส์เพิ่นสิ
อืมครับ
ก็
บ่คือเรา
อืม
คือคนธรรมดาแหละก็ เออจั่งซี้
อืม
แต่ว่า
อืม
เพิ่นก็อันนี้แหน่
ก็ เจ๊ก็ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่
เออขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ริมทาง
เอา
เส้นไหนครับผม
อืม
เส้นหนองหาน อำเภอเพ็ญ
หนองหานอำเภอเพ็ญบ้านอะไรครับ
ค่ะ
บ้านนายม
บ้านนายม
อ๋อนี่คือ
ขอเบอร์โทรดีกว่า
นะครับเนาะ
ขึ้นบ้านนายม
ค่ะ เบอร์โทรเบอร์ใดเนาะค่ะ FC เพื่อเพิ่นอยากมากิน
อืมอืม เออเพื่อที่เพิ่น
อยากมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับผม
แวะมาจะได้แวะกินก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับเนาะ
ครับ
093
093
327
327
327
0745
0745โทรถามทางกัน
ค่ะ
0745
เอา
ครับ
โทรถามทาง
ไอ้ปักหมุดมาก็ได้
ปักหมุดก็ได้
ปักหมุดก็ได้โอ้
ร้านก๋วยเตี๋ยวถ้วยดำค่ะ
โอ้ร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านก๋วยเตี๋ยวถ้วยดำ
ถ้วยดำนะครับ
จ้ะ
นะครับ
เนาะร้านเจ๊พร้นะครับเนาะ
โอ ร้านเจพร
ครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวถ้วยดำนะครับย้ำปักหมุดมา
เออเออ ปัก
ค่ะ
ถึงหน้าร้านเลยนะครับ
หมุดมา
ค่ะถึง
เนาะ
เจ๊พร
อืม
เลยค่ะ
เนาะ
เจ๊พร
จ้ะ
ครับผม
ถามเบิ่งก็ได้ค่ะขอบคุณ
อืม
ครับ
หลายๆ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณเจพรครับ
ค่ะ
ครับครับผม
ผมครับ
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ ครับก็นี่คือเป็นตัวเลขของมื้อนี้ได้มากินก๋วยเตี๋ยวนะครับมาร้านเจ๊พรครับพี่ครับ ก็มา ได้ ตัวเลขนะครับเนาะ จาก ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาครับ FC ครับ ก็ให้ FC ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะ FC ครับก็ แวะมา เดินทางมาเฮาก็มีโอกาสได้กับผู้โชคดีตลอดเวลาเฮาต้องถามไถ่อยู่ตลอดเวลาเนาะครับเนาะว่าตรงนี้คืออีหยังครับ FC ครับบาดนี้ สิพาเข้าไปค้นหาคุณพ่อ ที่เพิ่นบอกเนาะครับเนาะขี่จักรยานผ่านไปผ่านมาเพิ่นว่าอยู่กับนี่แหละครับ FC ครับไปหาเพิ่นเนาะครับเนาะ FC ว่าเพิ่นสิ เห็นเพิ่นบ่ก็ยังบ่ฮู้ครับ FC ครับ สิพา FC ตามไปหาเพิ่นเนาะครับเพิ่นบอกเขามา2งวดนะครับ คนอยู่ในกับบ้านได้กับเพิ่นเป็นแสนๆครับ FC ครับพอเพิ่นบอกแล้วเพิ่นก็บอกว่าบ่เอาค่าตอบแทนอีหยัง เพิ่นให้โชคให้ลาภให้ไปปลดหนี้ปลดสินนะครับเนาะทางทีมงานพ่อไสวพารวยก็สิพา FC ตามหา นะครับเด้อ FC ครับนะครับเนาะนี่ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวของเพิ่นครับ FC ครับ นะครับเนาะแวะไปแวะมาก็แวะอุดหนุนได้นะครับ FC ครับ
กะสิรอผู้เพิ่นปั่นจักรยานมาบอกเจ้พรจังสิมาสรุปโค้งสุดท้ายแต่ว่าเป็นตัวเลขที่เจ้พรเพิ่นสิตามต่องวดนะคะ872ค่ะตัดเลนพร้อมกลับไปกลับมา
ครับ FC ครับก็คือนี่คือเป็นตัวเลขของ คุณพ่อที่เพิ่นไปผ่านไปผ่านทางไปมาเนาะครับเนาะ FC ครับ แต่ว่าเลขธูปนี่เพิ่นจุดไว้นะครับเด้อตรงกับเลขของหลวงพ่อที่เพิ่นมาบอกอยู่ประจำครับ FC ครับเพิ่นมาบอกเอาไว้เนาะครับเนาะให้โชคให้ลาภครับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับอยู่ที่ สถานที่แห่งนี้เพิ่นผ่านไปผ่านมาเนาะครับเนาะเพิ่นบอกว่าโอ้อยากซอยเด้ให้ลูกหลานมีอยู่มีกินนะครับเด้อ FC ครับ จดไว้แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยงเนาะครับเนาะตัวเลขทุกตัวก็มีโอกาสเข้าได้ตัวเลขทุกตัวก็มีโอกาสหลุดได้เช่นกันครับ FC ครับ ก็วิเคราะห์ดีๆก่อนที่จะลงทุนเนาะครับเนาะ FC แคปหน้าจอจดไปนะครับแต่ว่าตัวเลขตัวนี้นะครับรู้สึกว่าลอตเตอรี่นี่ขาย หมดแล้วครับ FC ครับแต่ว่าทางอีกทางหนึ่งเพิ่นสิดังบ่ฮู้เนาะครับเนาะ ทางนี้เห็นว่าหาซื้อบ่ได้แล้วครับ เพิ่นจองกันเบิดจอง มาแต่เหิงก็บ่ฮู้กันคือกันครับไปซื้อก็ หาซื้อยากครับเนาะครับ2728ครับ FC เฮาก็กลับเอาเด้อครับเด้อ2728แล้วก็82 72นะครับเนาะ87 78ก็ซึ่งตรงกับ ที่เฮาวิเคราะห์ไว้เมื่อคืนนี้ครับ FC ครับ วิเคราะห์ที่เลขเซียนเพิ่นเนาะครับเนาะ ตรงกันดีครับกามาพอตัวเลขก็เลยว่าอยากแบ่งปันให้ FC ทุกท่านทุกคนเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อคันมักก็ตามคันบ่มักก็ผ่านเนาะครับเนาะ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยให้ร่ำให้รวยกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ยุติไว้เพียงส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีงามๆครับ
พี่สวัสดีครับ แม่เพ็งอยู่ข้างล่างกันบ่ครับ